อย่างที่ทราบกันดีว่าชื่อของเรนาโต ซานเชสคือหนึ่งในเป้าหมายของทางหงส์แดงลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแท้จริง เนื่องจากก่อนหน้านี้ได้มีการเปิดเผยครับว่าทางลิเวอร์พูลนั้นต้องการจะมองหาตัวแทนของจอร์จินิโอ ไวนาลดุม แล้วสเปคที่ทางลิเวอร์พูลนั้นมองหาก็คือนักเตะที่อายุไม่มาก และราคาที่ถูกตั้งเอาไว้เนี่ยก็ไม่สูงจนเกินไปแล้วครับแล้วพอมองเจาะลึกลงไปครับเห็นได้ว่าเรนาโต ซานเชสแข้งชาวโปรตุเกสของทางริวเนี่ยก็ดูจะเข้าข่ายพอสมควรเลยครับและในวันนี้ทาง Liverpool Today จะพาทุกคนนั้นไปทำความรู้จักและพูดถึงความเป็นไปได้ในดีลของเรนาโต ซานเชสว่าสำหรับแข้งโปรตุเกสคนนี้มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่ทางสโมสรของพวกเรานั้นจะได้ตัวแข้งรายนี้มาร่วมทีมเอาเลยครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาให้ทุกคนตาม Liverpool Today ไปดูกันได้เลย หากใครเป็นเหล่าบรรดาสาวกเดอะคอปครับจะทราบกันดีว่าชื่อของเรนาโต ซานเชสนั้นมักจะเป็นหนึ่งชื่อที่ถูกหยิบยกมาพูดถึงตั้งแต่ฤดูกาลนั้นยังไม่จบลงเลยครับซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อถูกพูดถึงและเป็นข่าวเชื่อได้เลยว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลเกือบทุกคนเนี่ยได้ตามไปส่องฟอร์มของเรนาโต ซานเชสว่าหลังจากที่เขาคนนี้ครับล้มเหลวกับทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกและไปแจ้งเกิดใหม่ในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสกับสโมสรอย่างริวแถมเขาครับยังเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ริวนั้นผงาดคว้าแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสเหนือปารีสแซงต์แชร์กแมงในฤดูกาลที่ผ่านมาอีกด้วยแหละครับเพื่อนๆแล้วพอถึงณช่วงเวลาปัจจุบันทุกอย่างนั้นเริ่มจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นในรายของซานเชสเพราะทางฟาบริซิโอ โรมาโนกูรูเรื่องการซื้อขายนักเตะของยุโรปครับเขาเพิ่งจะออกมาเปิดเผยว่าในตอนนี้เรนาโต ซานเชสสามารถย้ายออกจากริวได้ในซัมเมอร์นี้ถ้าหากต้นสังกัดปัจจุบันของนักเตะอย่างริวได้ค่าตัวราวๆ สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านยูโรแต่เชื่อกันว่าเหตุผลหลักๆที่ทางริวนั้นพร้อมจะขายซานเชสออกไปจากทีมก็เพราะพวกเขาครับต้องการจะลดภาระค่าเหนื่อยของนักเตะซึ่งทางออกที่ดีที่สุดที่ทางริวนั้นคิดก็คือการขายนักเตะออกไปจากทีมให้ได้ราคาแถมทางด้านของโรมาโน่เนี่ยเขายังได้บอกเสริมอีกครับว่าณปัจจุบันมี สี่ถึงห้า สโมสรที่ให้ความสนใจในตัวนักเตะแถมสองสโมสรนั้นก็มาจากเกาะอังกฤษนั่นก็คือลิเวอร์พูลและก็อาร์เซนอลอย่างไรก็ตามครับเมื่อนำการรายงานของโรมาโน่เนี่ยมาบวกกับสคริปต์ของเลกิปสื่อดังในประเทศฝรั่งเศสที่ได้รายงานข่าวเกี่ยวกับริวว่าการที่สองสโมสรจากเกาะอังกฤษให้ความสนใจในตัวซานเชสนั้นเป็นเรื่องจริงแต่ดูเหมือนว่าทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราครับเพื่อนๆจะดูมีความจริงจังในการให้ความสนใจในตัวนักเตะมากกว่าทางด้านของอาร์เซนอลเนื่องจากส่วนหนึ่งครับอาจจะเป็นเพราะทางสโมสรอย่างไบรตันแอนด์โฮฟอาเบียนพวกเขาเนี่ยเพิ่งจะออกมาประกาศเซ็นสัญญาคว้ามิดฟิลด์ดาวรุ่งจากเรดบูลซาบวกด้วยสัญญาระยะยาวถึงสี่ปีนั่นก็คือมิดฟิลด์ชาวแซมเบียที่มีชื่อว่าอีน็อกเอ็มเวปูแล้วการเข้ามาของเอ็มเวปูนี่เองครับมันจึงถูกมองว่าเขาน่าจะเข้ามาแทนที่ของยูสบิซูมาเนื่องจากเกรแฮมพอตเตอร์นั้นรู้ดีครับว่าเขาน่าจะเสียมิดฟิลด์ชาวมาลีนั้นออกไปจากทีมในซัมเมอร์นี้จริงๆซึ่งสองสโมสรที่ได้ตกเป็นข่าวกับนักเตะของพวกเขาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนสองทีมนั้นก็คืออาร์เซนอลและก็ลิเวอร์พูลนั่นเองครับมาถึงตอนนี้ทุกอย่างนั้นเริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นในรายของเรนาโต ซานเชสรวมถึงยูสวิซูมา ว่าไม่แน่ครับในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าหนึ่งในสองคนนี้อาจจะมีใครได้สวมยูนิฟอร์มของทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรานั่นเองแหละครับและเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรนาโต้ ซานเชสกันบ้างชอบหรือไม่ชอบนักเตะคนนี้สามารถร่วมคอมเมนต์และพูดคุยไว้ใต้คลิปนี้กันได้เลยครับสำหรับวันนี้ครับ Liverpool Today ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Liverpool Today กันด้วยนะครับสวัสดีครับ